สวัสดีครับ ผมเป็นลูกค้าไทยพัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมาประสบการณ์เฉียดตายของแฟนผมนะครับ ที่เขาเฉียดตายและเขารอดตายได้ เพราะว่าผมใช้ยางมิชลินครับ เริ่มต้นเรื่องก็มาจากว่าผมเนี่ยเอายางมาเปลี่ยนที่ เค เอ็น ซี ไทยพัฒน์ แล้วยางตัวไหนดีอะพี่
มิชลิน เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ไหมคะ
มันดียังไงอะครับ
แล้วพนักงานว่ายังไงบ้างคะ
คุณสมบัติของยางมิชลิน Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะคะ ตัวนี้นิ่มเงียบเกาะถนนรีดน้ำได้ดีที่สำคัญนะคะ เบรกสั้นเกาะถนนกระชั้นชิด สองถึงสาม เมตรค่ะ ตัวนี้เลย
งั้นเอาตัวนี้ครับ
โอเค
แล้วไอแคร์คืออะไรครับพี่
นี่ค่ะ iCare iCare ก็คือการรับประกันยางนะคะ อยู่ที่ สอง ปีหรือว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร การรับประกันยางก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลในระยะปีแรกอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปีที่ สอง ก็คือจะรับประกันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่ง กิโลจนถึง สองหมื่นห้าพัน กิโล หรือว่าภายในระยะ สอง ปี รับประกันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงการรับประกันยางที่เกิดเหตุบาดบวมแตกตำและเปลี่ยนเส้นใหม่ รับผิดชอบอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคายางเส้นใหม่ ถ้ายางเกิดเหตุบาดบวมแตกตำเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้นะคะ ในช่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ายางปะซ่อมได้ก็จะเป็นปะซ่อมให้ฟรีในมูลค่า สองร้อย บาทในช่วง สอง ปีค่ะ อันเนี้ย iCare คุ้มไหมคะ
คุ้มครับ อืมมันมันก็ยางดีๆอ่ะ พอแนะนำเสร็จผมก็นั่งรอที่ห้องรับรองครับ ห้องรับรองก็ดีมาก มีทั้งการบริการที่ดีครับ เป็นมิตร มีกาแฟ มีสื่ออะไรให้ดูเยอะๆ จากนั้นก็รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ รอเสร็จแล้วก็รับรถแล้วก็กลับบ้านเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแผลพี่คะ
ลืมเล่าครับที่แฟนผมรอดตายและได้แผลนี้มายังไง ก็คือเริ่มแรกนะ ผมมาเอายางมาเปลี่ยนเสร็จแล้ว แล้วผมก็ขับกลับพอดี จากนั้นแฟนผมเว้ยยืนตัดหน้ารถ แต่ด้วยที่ผมใช้ยางมิชลินทำให้เบรกสั้นมั่นใจ ถ้าเบรกยาวกว่านี้อีกหนึ่งเมตรนะ เมียผมตายไปแล้ว และเบรกสั้นนั้นทำให้ผม save ชีวิตเมียผมได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแผลพี่คะ
ก็เพราะว่าผมไม่ได้มาคนเดียวไง
งั้นเปลี่ยนยางกับเราแสดงว่าดีใช่ไหมคะ
ก็ต้องดีอยู่แล้วสิครับ ทั้งมิชลินทั้ง เค เอ็น ซี เพราะว่ามันช่วย save ชีวิตเมียผมเลยนะ ใช่ไหมที่รัก
มานี่เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้